รับรองว่าหายอีหลีหายอีหลีแหละนะครับบ่มีแผลเป็นอีกต่างหากหูด ไฝ ขี้แมงวัน ติ่งเนื้อ พวกที่ทำให้ผิวมันหยาบมันบ่เบิ่งแล้วบ่สวยบ่เรียบบ่เนียน มีหลายวิธีที่สิกำจัดได้บ่ว่าสิแบบไป ทันสมัยแน่กับพวกเลซงเลเซอร์ อันนั้นเสียตังค์มาทำแบบอันนี้บ่เสียตังค์ทำง่ายหายจริงบ่มีแผลเป็นอีกต่างหาก ผิวนี่เนียนเลย <laughs> ผู้ใดเป็นอยากหายกะมาเลย หาง่ายในบ้านเจ้ามีอีหยังแน่ นี่คือแฟบนะครับ แฟบหรือว่าผงซักผ้านะครับ ยี่ห้ออีหยังก็ได้นะครับ กะปูน ปูนกินหมากของผู้เฒ่าอ่ะบ่ต้องซื้อนะ ถ้าเมียเจ้าเคี่ยวหมากอยู่ <laughs> หรือว่าเมียเฒ่าเจ้าเคี่ยวหมากไปลอยเอาของเพื่อนได้นะครับ <laughs> บ่ต้องซื้อสองอย่างเท่านี้ ปูนกินหมากกะแฟบ เจ้าไปหามาแล้วบ่หาแล้วมาทำกันเลย ถ้วยหรือว่าภาชนะอีหยังก็ได้น้อยๆนะครับ เพื่อเฮาสีมาไปเอาปูนใส่นะครับ ปูนใส่จากน้อยบ่ต้องบ่ต้องหลายก็ได้นะครับ นิดเดียวก็ได้นะครับ แค่นี้เอง หรือมากกว่าหรือแล้วแต่นะครับ ประมาณจังซี่ แฟบหรือว่าผงซักผ้ากะเอานะครับ เอาโดยที่กะเอาปริมาณเท่ากันนั่นแหละนะครับก็ประมาณจังซี่เอานะครับ น้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่านิดเดียวนะครับ เอาแค่แค่ให้มันพอค้นกันเด้วเด้วมันสิเป็นแข็งๆนะครับ เป็นแข็งๆเท่านั้นเองเขาก็สิผสมกันจังซี่นะครับ ผสมให้มันเข้ากัน แล้วก็ให้มันเป็นแข็งๆเหนียวเหนียวลักษณะนี่เลยนะครับ แข็งๆออเตาะ <laughs> ไอ อันนี้หายอีหลีนะครับ ไอ้พวกที่เป็นบ่ว่าไฟหรือว่าขี้หูดหรือว่าขี้กระตอดหรือว่าติ่งเนื้อนะครับ ที่มันเกิดตามผิวของเขาวิธีใส่ง่ายนิดเดียว ขอแค่เขาเอาไม้จิ้มฟันนะครับ ไม้จิ้มฟันใหม่ๆนะครับ เนี่ย <laughs> เอามาแค่แตะแตะแค่ปลายของมันนะครับ ปลายของมันนิดเดียวเองเนี่ย แล้วก็ไปถ้ามีไฟอยู่หรือว่าขี้กระตอดหรือว่าหูดหรือว่าติ่งเนื้ออยู่หม่องใดเขาเอาไปแตะหม่องนั้นเลยนะครับ แตะแบบอย่าให้มันลามอย่าให้มันเลอะนะ แบบให้ แบบแต่ให้มันตรงจุดเลยแหละนะครับ ถ้าไปใส่เยอะมันสิมันสิกัดแล้วทำมันสิทำให้เป็นเป็นแผลเป็นนะครับ อันนี้เขาใจเย็นๆคอยแตะนิดเดียว ถ้ามันแห้งแล้วเขาก็ไปล้างล้างน้ำแล้วล้างหน้าล้างล้างผิวนั่นแหละล้างหม่องที่แตะนั่นแหละ แล้วก็มาแตะไม้นะครับ แตะอีกทีหนึ่งจากสามมือเนี่ย รับรองว่ามันสิตกสะเก็ดดำเลยดำแล้วก็สิหลุดออกซื่อๆเนี่ยบ่มีแผลเป็นอีกต่างหากนะครับ อันนี้ดีอีหลีนะครับ ขอเพียงแค่ใส่ด้วยความระมัดระวังเท่านั้น ถ้าใกล้ไอ้บริเวณดวงตาอย่างใบหน้าอย่างต้องต้องป่านี่ต้องใส่ความระมัดระวังเป็นพิเศษอีหลีนะครับ แต่ถ้าใกล้ดวงตาขอ บอกว่าบ่ควรนะครับ บางคนบ่รู้จักไปซื้อสั่งซื้อทางเน็ตกะที่ว่าไอ้ละร้อยสองร้อยนั่นแหละกะอันเดียวกันนี่แหละเขาเฮ็ดได้เขาทำได้เขาบ่ต้องไปซื้อเขา ถ้าสูตรกำจัดขี้กระตอดแบบโบราณนะพี่น้องตั้งแต่กี้เพิ่นก็สิใส่ไอ้ยางของไอ้ถ่านไฟฉายตากบตาเขียดอีหยังนั่นแหละนะครับปล่อยให้มันเน่ามันเละแล้วมันสิทุบมันมันสิมีน้ำยางออกมาใสๆนั่นแหละเอามาใส่นั่นก็หายนะครับ นั่นคือโบราณแท้เป็นตามที่ว่ามากะลองทำวิธีนี้ใส่ววิธีนี้ทำได้นะพี่น้องรับรองว่าหายอีหลีหายอีหลีแหละนะครับขอเพียงแค่ใส่แบบความระมัดระวังจากน้อยเท่านั้นเองนะครับของดีหายได้บ่ต้องเสียตังค์จะจ่ายแพงกว่าทำไมเฮ้อ